สบายเลยคนตอนนี้เขามาอยู่ที่บ้านนาบ้านนาวดีเลยบ้านนาวดีแข่งเม,มืองเลียง,งไซแขวงหัวพันเนาะอ่าสำหรับไผรที่ว่าสิมาเขาสิมาเขาถทำเนะาะถทำฮอยู่อยู่ทางด้านหน้าพุ่นแต่ว่าอันนั้นพ่อพุ่นนั่นเงินนั่นเงินพุ่นอยู่นี่เนาะต้องมาติดต่อพุ่นก่อนเพราะว่ากระเจีพุนพนพนน่นจะอยู่งกันหน่อเนาะกระหางจาับทำมากับพไก่เนาะพอดีอยู่บริเวณนี้เลยสังเกตเบ้างเงี้เนาะ หรือว่าไผ่มาบม่นน่เข้าจีทิมเบอร์โทรให้ขอเชิญรับโทรศัพท์มาไปเดี๋ยวเราไปทางด้านหน้าทำเนี่ยเรตอนนีเขากลางมาหอดทางเขาทางเขาเขาไปเบิง่งหมดผแล้วตอนนี้เพิ่งกนกำลังเสียดทางเขานะปรับปรุงทางเขา้า ตัวนี้ตัวนี้เป็นห้องหมอห้องหมอนนั่นนอกว่ะโอ้ตนี้สร้างก้อนปุดปอ่เกิดปิดก้อนเศหลังจากที่ว่าปลดปล่อยแล้ววันนี้เพิ่นเพิ่นง่ายเพิ่นง่ายเพิ่นง่ายจากถ้ำเนาะแล้วเพิ่นออกมาสร้างอยู่นอกกันเนาะโอ้ตนี่เป็นห้งหมอนร้อยหาชิ้เตียงอันปัจจุบันยีงเหลองเลยย้ายจากไปต้นกำเนิดของอะไรด้วยด้วยอันเป็นหูเป็นหุ่นแม่นห้อยลูกปืนว่ะหรือห้อยอย่าง โอ้บอ่งม,มีนเนาะมันพนสร้างมันบดปล่อยนมันมันผูพังเนาะอ๋ออันนี้แม่นหลังจากปี1975เพิ่นยกย้ายจากอยู่ในถ้ำเนาะเพิ่นออกมาเห็นอยู่นอกเนาะเดี๋ยวเฮาชิ้นยางเข้าไปไทั้งั้านเถิงๆเลยเข้าไปในถ้ำไปเบิ่งห้องหมอเก่าแต่สมัยสงครามอันนั้นเฮาเฮาถานะ้ำในตัวนี้ตัวนี้เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่หตัวเองโอ้ โอ้โอ้ตัวนี้เพิกระสัางไต้ตั้งต้โดนแต้ว่าเพิ่นมาปับปรุงใหม่เนาะนอือนะ oh. เอเพิ่นปับปรุงใหม่แล้วมันทาสีเนาะโอ้โอ้จะเหาขึ้นปด้านถึงโ oh. อ้ตัวนั้นกับมีมีหลายหลงังอยู่ไง ยู่นก็มีหนึ่งสองสามเนาะตุ๊กเเก้วโอ้เข้าอีบิ่งไม่บอนี่ยหืมเดี๋ยวบาดนลงมาก่อนไงเขาเข่าเป็นเทงเดี๋ยวเขาขึ้นไปด้านเทิงกันก่อนเขาขึ้นทำพิ่นว่าจุดนี้นี่มันจุดที่ว่าเพิ่นเอาไว้รถ รถขี่อารถทหารสมัยขี้นะเพราอเขาต้องในเสื่องไว้นะเพราะว่านก็นสมมติเขาจอดไว้ซื่ซึ่งซั์ซับตูต้เขาเจ้าจะแน้เห็นเน,ะนาะ okay. oh. เป็นบาทโอ้จะว่าเป็นบอลเป็นบอลเ,เกียร์เพินเเเเ่นนี่มันทางทางเข่าทำอออสอดกันมนาะตัวนี้เข่าเข่าเข่าอย่างไรสอดพุ่นหระโอ้สอดพุ่นมันจะมีสองปาก นเราตอนนี้เอากลับมาวอดปากทามล้วเอาเข้าไปนั่ในไปเบิร์บริเวณสมงโมตัวนี้เป็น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 ตุเรกอ่ะโอ้หนาเนี่ยคขิบหนึ่งพอดีเลยอันนี้เป็น กันแห้งแล้วเบิดเหรอยังเด็กกันแหงแ้งเอยวเข้าไปเบิ่งบริเวณด้านใน อันนี้มันเปรสนามนะครับมีทางออกซิซอ,อยซอยคนเก็บแต่นี่พันธุ์เขียนถ้าเป็นสรางหมอตุ้งยาเห้ยเียเนี่ ว่านี่เป็นเตียงเ,เตียงพยาบาลอันตัวนี้เป็นเตียงคลองกันแต่สมัยสงครามเลยวะ่ะแม่นแหล็กสมัยก่อนอยู่ในนี้อาจจะมืดเนี่ยแต่ว่าเพิ่นมีสายไฟอยู่แต่ว่าไฟเปิดก็ได้แล้ววันนี้ไฟขาดโอ้โหไฟขาดอนเย็นู่ข้างนอกทอมนี่ทอมนี่มันเป็นทอมธรรมชาติเลยว่ะเลยว่าเพิ่นต้องเอามาเจาะอีกเขาต้องเจาะตืิมอีกว่อนนี่เจาะตืิมให้มันเป็นตรง ถ้าทั้ง,งค่างนี่เพื่อนก็เป็นเป็นปูนนะเป็นปูนตัวนี้ก็เป็นห้องสร้างเหมือนกันห้องสร้างโอ้ยาวอยู่นี่อู้เหว่าเตียงตัวนี้ ความเงาของของทำเต้นนี้ไปหานี้ประมาณถึงแมทนะอู่สุดทุ่นหดร้อยไปประมาณนี้เนาะประมาณคร่าวๆโอ้โหเน้นเน้นท้องระบายห้างใส่เาใส่ยุนไงถามเลยเลยไม่จงถาแล้วนั่อนไห เงาสุดหอเนาะแล้วห้องตี้เขาแงกว่าท่เเขาเขาเขาได้ไปว่ห้องเตนไปแง่แม่ไปไปได้ปะโอ้ไปไปเาไปพี่แล้วก็กลับเพื่อนนะโอ้เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งสุดๆเลยคนทานนี่เนาะเตี่ยนเตี่ยนไปสมัยกี่ ประมาณจักปีหรอแต่สมคำเมานี <hyd> ้ทำนี่ดี้ังก้อนะก้อนงารอาหาสทุ่าเอืมเลยสรงครับตี่นี้มันเพิ่นสร้างอี่มแลาโอ้เออมีอสของ้าอู้เถอว่าเป็นเน้ดทงมีเพิ่นกตเฮ็ดนั่นเลยนี่ยเทปนเทินมเลยอตัวนั้มันพังลงว่ะหรือจังไงโอ้ โซ่อันอัดแล้วนี่คม่ทพี่น้อกโซ่ใส่หน้าอัดหรือทำนั้นล่นออกมาจากฝางนี้บริเวณนี้แม่นั่นเพิ่นจะไว้เตียงเลยเหรอโอ้ยาวเลยยาวอยู่หอดพี่เป็นบอลไปเจี๋ยงคนเจ็บที่ว่าทำเจ็บยร้ายหน่อยถึกชุดทไลยมันถึกระเบิดมาเลยถึกระเบิดไงถึงยิงเนียนหรอเนียนเลยอู้หู้สุดเลยโอ้มาสุดท่านี้ ไ้ทางลงไส้น้ามีหัวหน้าม,มือยุฟ้าตัวนี้นมันออกน้วนะโอ้นี่<อ>หัวหน้าเนาะใช่เลยยิ่งเทิ่ยงยู่งอันนี้อันขาวเผื่อน้ำดูไปไปเ,เดี๋ยวเฮาสิกลับคืนไปทางเนี่ย<อ>ที่ว่าเฮาย่างมาอยา่านี้เน,น,น่ารหลงังหลังจากที่ว่าเฮามาจะพูดเรื่องวันนี้มันจะมีทางเนี่ยตัวนี้มันทางเฮาขอมา,ามังย่าทำไปทางนี้วันนี้เฮามาเลี้ยวซ้ายนี้ห้องนี้จะเป็นห้องล้างสีนะเพื่อนเพื่น ห้องลังสีประมาณนี้ต่อมาอีกโอ้คล้ายๆกันอีกอันนี้เป็นห้องลังสีจะมีอยู่สามห้องละห้องห้องลังสีโ,<ก>โอ้ตัวนี้ตัวนี้จะกว้างสองห้องนี้จะกว้างเนะเาะเป็นเตียงสบายอันพลัองอุ่นเครื่องเครื่องเครื่องโก้าะนี่นี่ดิส่องสาธารณสุข อย่าเอาไปกับต่อเลยตัวนี้ห้องสแกนพอถือว่ากล้องถือว่ากว้องแน่นอนอยู่ในถ้ำนี่อืมนี่ห้อ,อ,งองสแกน โ oh, อย้ยมีไปโซนนี้ม,นมีเตียงแล้วนะโซนนี้เพื่นเจ้าออกไปแล้วแต่ว่าอยู่บริเวณนี้แต่สมัยสงครามก็จะมีเตียงเตีย้ยนนอยสีเลยคะนหัวเลยเป็นหัคง้นีนอ,อันนี<อ>้ ตึกก็มีหัวคนไข้นอจะแบบหัวอะไรนี่เจะส่งกทว่าถือว่าบบอับเนาะมันมีบอระบายอากาศมันคือบบอับวะนี่นี่แ่ะเขาซองมันคือว่าบบเห็นซองปองอากาศโอ้โหตัวนี้ออกอลยีโอ้แล้วฮจะออกไปส่อวดีทำนั่นกว่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปต่อเขาต่อที่ทำนะมีใกล้กันนะเนนะอะยังด้านหน้าเลยมีถ้ำหนึ่งแกะบล็อกไก่กันนะเอาออกมาจากถ้ำนี้แล้วกันย่งางมาเนี่ยทางด้านรูปม,มันทางด้านรูปม,มันเป็นท้องมอที่ว่านแล้วสงครามแล้วเพิ่งกลมาตั้งเนาะเขาขึ้นมาที่เพป็นล้วเอาย่างขึ้นมาพี่เดี๋ยวเขาที่เขา้าไปเนี่ เราว่าแต่สมัยกี้อยู่บริเวณนี้ปิดป่าไหมไปนะข้าเจ้าชีโย,ยนมาอยู่ดังด้านเพตกจะจะแนมจะแนมมาบ่าเห็นเราบ่ะต้นไม้จะปกคลุมบังเบื่อแถวนี้บริเวณนี้ยเอาเข่าไปเบิ่งบรรยากาศภายในอาคารตัวเนี้ยโอ้คือกันเนาะตัวนี้แบกันระเบิดเรื่องคืบหนึ่งคือกันเลยตัวนี้ จะเป็นห้องโทงเลยห้องทงเอาไว้สําหรับใส่คนน้นเจ็บเนาะจะมีมันจะเขียนไปไ้ายใส่แต่ละโซนในห้องภายในจะสมัยตะกี้คคล้ายๆก็ตัวนั้นเลยทั้งกลางมันจะเหนเ็นห้องระบายน้ำเใช่น้ำตัวนี้น้ำ,นำ<า>อยู่กลางๆเลยเพราะว่าจะเอาเตียงเพื่จะเจาเตียงมาไว้อยู่บริเวณนี้เนาะทั้งสองทั้งสองฝากเลย เดี๋ยวเอายางไปเบิ่งด้านทำตัวนี้จะง่ายซ้ำกันแล้วก็ทำตัวตัวเลขตัวตัวเขาไปนะหรือว่าตัวนี้น้อยก่อนหน้าโอ้ยังมีพระโอ้ตัวนี้ก็ง่ายกันขายตัวนั้นอ้วยกันโอ้เอาคนเจ็บขป้น้าสมัยตะีเปิดเจ็บประตูด้อยเลยโอ้ตัวตัวนี้มันห้องนี่ไงข้างในมีไข่แบบสุกเซรอน เอาคนเจ็บคนนุ่กชืงเราตืงใหญ่เขาจะบอเปิดเปิดเต็มเลแต่ว่าสูดฮอนแต่หันมานนนเนี่ยมีตูออกอันนี้จะออกภายนอกเลยวันนั้น,เ,นเป็นห้องทุกเสือกเนาะไปต่อจะน่าจะสูดห้อนหันมาโอ,โ,อโอ้เป็น ห้องเย็นนะอ้ห้องเย็นเโอ้ตัวนี้เป็นห้องเกิดลูกสมัยสงรารโกตตสมอ้กระโกันี่มันตีเต่สมัยนะ่านี่โอ้อันนี้เป็นห้องประสดตลหรือห้องเกิดลูกทางด้านนี้กันจะออกไปห้อทังอัน ไปห้งเย็นนะบ่อนนั่นเขาเจ้าเอาโซกไว้แต่ว่าออกบ่ได้เนาะทางด้านทางด้านนอกพุ่นน่ะอ่ะเดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งทางด้านนี้เอาบ่สูตร อ่าสมมติว่านันมนีสัตว์ตูมากอะผสมขอมาลี่อยู่ในนะ่ะโอ้ทั้งอันทั้งทั้งเป็นบอนลลี่ของมาซนทั้งอันเป็นบอลทั้งเป็นห้องหมอเลยนนเนาะัวคนบอลลี่ก็มีมลายันะโอ้อลทลี่นเวเห็น,<ม>นอืมโอ้โอโน,นจะเป็นโซนห้องปา่าห้องหรือว่ห้องผ่าตัดโอ้ติดกระโลกกันหมดเลย โอนเจาะ oh. mm hmm. มาหน้าเบหน่ต like oh, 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 ัวนี้สินโอ้เป็นสร้างวบเครื่องนะตัวนี้โอ้บุยังนี่ก็ออกข้างนอกขึ้นกันโอ้โหด้วยด้วยเดี๋ยวเาไปเบิางนั่น จากว่าเฮามาแต่พูดเร็วเมนกันมาบรนซูนตรงนี่เป็นห้องนี่หรอเสียอางได้โอ้โหวยรวยแรงแรง โอ้นประตูตัวทางเขาเนาะถือว่าสุดละเขาทำนองมีประตทำน้งเพ็ิไพ้สองประตูเนาะเพื่อเพื่อความสะดวกเนาะโอ้เาเอา้กประตูดยวมีประมาณนีน่จ้ะโอ้จะมีอยู่สองถังเนาะบริเวณนี้ก็จะจะใส่เตียงเต็มเลยแถวนี้ประมาณ เราหลังจากที่ว่าเขาเราหลังจากที่ว่าเขาลงมาจะทำทำทางด้านเทิงเราวันนี้เขาสีมาถ่ายทุกคนในเบิงอยู่ภายในตัวที่ว่าตึกเรืองเรืองนี่เนาะเป็นห้องหมอไม่ที่ว่าเพื่อนหลังจาก,กาปล่อยปพยีพัร้อยเ็สินหาเนาะเพื่อนลงมาส้างอยู่ทางด้านลุ่มคอยเบิง้งมีหลายห้องอยูน่นะพูดหลงาวสูดรมงพูพเลย เป็นอาคารขึ้นไปท้างด้านเทงแต่เฮาบ่ขึ้นเนกะมันผุพังละเฮาทายข้างด้านลุมทุกคนด้เบิง่งนี่องคาก็แตกเนะตัวนั้ก็ะม่นเนาะตัวนี้หนึ่งสองแล้วท้างหนมันเป็นเป็นห้องเย็นเป็นบอนไวบศพ มีหลายห้องอยู่น่าจะประมาณแน่น,นอนภาพบรรยากาศอ่าห้องมอเลา่าห้องมอลาวเวียดในสมัยสงครามต่อต้านอเมริกาเนาะแล้วก็เป็นทั้งเป็นทั้งห้องหมอแล้วก็เป็นทั้งอันจุดรีพายของพ่อมีบาซุนในสมัยอดีตตัวน,นี้เพันสากไหมเราก็ขอบใจคนที่ว่าเขารับชมวมดีโอของเนา เจอไม่คิหนะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชาติที่ยังไงเจอกันใหม่หนะบ๊ายบาย